I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, 'cause you
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้มาอยู่กับ Hero Billow นะครับผมก็เป็น assassin ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมนี้นะครับสำหรับ Build Item เนี่ยผมจะเล่นมาเป็นเซตขวานนะครับ เป็นเซต fighter นะครับ มีของ damage สองชิ้น มีของแท้งสองชิ้นนะครับผม คือผมก็ได้ไปลองเซต damage แล้วแหละ แล้วผมรู้สึกว่าตัวมันบางอ่ะ ผมว่าตัวมันถูกออกแบบมาให้เล่นเป็นแบบตัวสไตล์แบบเข้าไปทำจังหวะแล้วก็ออก เข้าไปทำจังหวะแล้วก็ออก ผมว่าตัวมันมี sustain อยู่ในตัวนะครับผม เข้าไปทำจังหวะเราเจ็บมาเราสามารถมาดูดเลือดกับ creep ป่าหรือว่า creep ในเลนได้นะครับ เพราะว่า skill สองเนี่ยดูดเลือดค่อนข้างโกงเลยนะครับ แต่ ulti เนี่ยยังแอบ cooldown นานไปสักนิดนึงแล้วก็ผลักยากไปหน่อยนะครับ ulti มันแบบคือมันผลักยากจริงๆนะครับผมมันต้องแบบอยู่เป็นเส้นตรงๆของ ulti มันเลยอ่ะคือ hitbox มันคือแบบนั้นเลยนะครับมันมันไม่ได้ผลักกว้างอะไรมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ulti เนี่ยก็ก็อาจจะไม่ได้ผลักแม่นยำแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับผมแต่ว่าก็ถือเป็น skill ที่ใช้ได้นะครับผมพลิกแพลงในช่วงกลางเกม late game ไม่ดีหรือว่าจังหวะ teamfight อะไรเงี้ยเราพุ่งเข้าไปแล้วผลักกลับมาหาเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะเนาะว่ามันจะมีไอเดียในการใช้แบบไหนนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวของ Billow นะครับจะเป็นตัวที่เก่งในช่วงต้นเกมมากๆนะครับกลางเกม late game เนี่ยกลางเกมยังพอได้แต่ late game เนี่ยแทบจะแทบจะไม่เก่งเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมเนี่ยเราต้องทำให้ได้ snowball ให้ได้นะครับ ตัวนี้คือมันบังคับเล่นต้นเกมเลยนะครับ เพราะว่า late game ไปแล้วเล่นยากมากๆอ่ะตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปเติมได้นะ เรามุด skill หนึ่งเข้าไปก่อนเลยครับผมแล้วก็ ulti พุ่งเข้าไปครับ ไม่ถึงเนี่ยครับผม ระยะ ulti ก็ยังไม่ได้ไกลนะ ถ้าเกิดเรามุดน้ำนะครับผมแล้วเราใช้ skill สองเนี่ย skill สองเนี่ยมันจะพุ่งได้นะครับส่วน ulti เนี่ยมันจะไม่ต้อง เรียกว่าอะไร โน้มตัวมาข้างหลังแล้วก็ผลักอะ ulti คือมันจะผลักเลยถ้าเกิดเราอยู่ในน้ำหรือว่าเรามุดน้ำด้วย skill หนึ่งนะครับ มุดน้ำด้วย skill หนึ่งเนี่ยก็คือจะเดินไวด้วยนะครับผม แล้วก็มี skill สองครับที่เก็บ stack เหมือนอ้อยเลยนะครับอ้าวตีอยู่คนเดียวเหงาๆผมเข้าไปปาดครับตรงนี้แล้วเก็บมาได้ครับแล้วปาดต่อปาดต่อผมไหลเข้าไปครับ ก็คือตัวมันเนี่ยคือ มันก็แอบคล้ายฟอร์เรนอยู่นะครับ มันก็แบบจุ๊บจับจุ๊บจับไปมานะครับผมแล้วก็แบบแอบคล้ายอ้อยคือมันก็คล้ายหลายๆตัวนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้แต่ผมมองว่าตัวมันเล่นสนุกนะครับ อ่ะผมจะเล่นมาเป็นบูทต้านสถานะนะครับผมแล้วก็เล่นขึ้น spear นะครับ ผมจะยังไม่ได้ออกขวานเต็มนะครับผม แต่ถ้าเกิดแบบจะเอาเล่นง่ายเนี่ยเล่นบูทลด cooldown ก็จะเล่นง่ายกว่านะตรงนี้อ้อยมันหิวไปหน่อยปะ เรียบร้อยครับผมเจอผมจ้วงเข้าไป เรียกว่าเข้ามาเก็บ kill ผมแล้วถอยออกมาก่อนครับ คือเกมเนี้ยผมแค่ไม่ค่อยชอบเทเท่าไหร่ผมก็เลย เล่นเป็นบูทต้านสถานะดีกว่าแต่ถ้าเกิดแบบพิ้วๆช่ำๆแล้วเนี่ย ผมว่าบูทลด cooldown ก็จะเล่นได้ดีนะครับแบบมันจะพิ้วมากๆนะครับแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยก็บูทต้านสถานะก็ดีนะครับผม มันก็ช่วย save เราดีแต่ถ้าเกิดมันเป็นเกมนำก็อาจจะเล่นเป็นบูทลด cooldown ไปเลยอย่างอย่างเกมเนี่ย ผมอาจจะเล่นเป็นบูทลด cooldown ไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเอา safe หน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอ้อมหลังเลยนะแล้วเราจะได้ไถออกง่ายๆเลยครับปึ้ง เรียบร้อยครับผมไถออกมาแล้วก็มีเพื่อนรอรับแบบนี้ก็ แทบจะได้ kill แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเกิดมันมีเพื่อนแบบรอรับอยู่นะครับผม แล้วตัวที่รับเราคือเทลด้วยเทลเนี่ยสามารถ ulti เท ซี กับเราได้นะครับ ผมกลัวโดนดิ โอเคเขาออกไปละ ก็พยายามหาเงินนะแล้วก็เอียงเอียงซ้ายไว้นะเพราะว่าเราเห็นเราเห็นแล้วว่าเขาแบบแบบเดินไปทางขวาเนี่ยผมแล้วก็ เอียงซ้ายได้เลย ฮีโร่ตัวนี้นะถ้าเกิดแบบเกมนำเมื่อไหร่มันคือมันคุม map โหดนะครับมันเข้าไป invade object ง่ายมันออกมาง่ายนะครับเนื่องจากตัวมันค่อนข้างพิ้วเลย ฟาร์มก็ไม่ได้แย่นะผมว่า speed ฟาร์มก็อยู่ในระดับที่กลางๆเลยนะครับผม แต่แบบ มันสามารถเปลี่ยนตำแหน่งอะ ไวนะครับมันฟาร์มตรงนี้แป๊บเดียวมันกระโดดออกมามันย้ายที่แล้วนะครับผมมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่คุมคุม map ค่อนข้างเก่งถ้าเกิดแบบ เกมนำ อิกกี้เนี่ยเลือด low มากเลยนะ เราสามารถแบบกดดันให้อิกกี้ถอยไปแล้วเราก็ตีป้อมได้นะครับโอ้แก๊กพิกก็ไปดึงตรงนี้สวยเลยถ้าผมปาดเข้าไป น่าจะได้ป้อมต่อนะครับผม เออกดตีไม่ติด อุ้ย ulti ไม่โดน ไม่แล้วเพื่อนเราดึงได้ครับ ไปครับไหลเข้าไปครับไหลเข้าไปครับ ไหลเข้าไปครับผมไหลเข้าไปครับผม จุบจุบจุบอ้อยมาครับ ต้องสวนนะผมตรงนี้ต้องแลกต้องแลกครับ เพราะ skill สองของเราเนี่ยคือมันมันมันสามารถแบบฟื้นเลือดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แลกไปเลยนะครับผม เพราะเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดวิ่งไปเนี่ยโดนตีอ้อยก็น่าจะตายนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของสายขวาเนาะมันก็จะมีเลือดนะครับผม มันก็พอที่จะเป็นแบบ fighter ได้นะครับไม่ใช่แบบ assassin จ๋าเลย damage โหดๆนะครับมันก็จะออกแนวสไตล์แบบ fighter ผมว่าสายนี้มันค่อนข้างเล่นแบบสบายใจกว่าเนาะเราจะไม่โดน burst ตายในชุดเดียวนะครับตัวมันมันเป็นตัวแบบอย่างที่บอกอ่าอย่างอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะมันแบบเป็นสไตล์แบบเข้าออกเข้าออก เนี่ยผลักออกมาเงี้ยแล้วก็ เก็บ object ได้แล้วนะครับแต่ ulti cooldown นานอยู่นะขนาดเวลแบบเวลสองแล้วนะครับเนื่องจากลด cooldown ผมน่าจะน้อยด้วยแหละ ก็อันนี้คือผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะมันอาจจะแบบเล่นไม่ได้ชินบางทีก็กดไม่โดนต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนดึงได้งี้ผมก็มุดแล้วก็ตี diff เข้ามาฟันชงเรียบร้อยครับ ไหลเข้าไปเอา creep บนต่อได้เลยนะครับผม อ่าสำหรับ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยคือเขาจะเขียนไว้เนาะว่าถ้าเกิดเรามุดด้วย skill หนึ่งแล้วเราโผล่ขึ้นมาด้วย skill สองเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยมันจะ cooldown ลดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในบางจังหวะเราก็โผล่ขึ้นมาด้วย skill สองก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่า skill ไหนมันพุ่งได้ไกลกว่าก็คือโผล่ด้วย skill หนึ่งจะพุ่งไกลกว่าครับแล้วตรงนี้ผมใส่ผมใส่ครับแล้วเมกาโลดอนพุ่งเข้าไปงับครับผมจึบจึบเรียบร้อยครับอ้อย แล้วไหลต่อเข้าไปที่ ไปไหนอีกกี้ cooldown มาแล้วจึ๊บปั๊บเรียบร้อยครับผมเป็น double kill ตรงนี้ไป ผมว่าตัวมันเนี่ยสู้กับอ้อยได้แต่ว่า สู้กับคีล่าเนี่ย สู้ยากครับคีล่าเนี่ยมันมีมันมีหินมันมี skill สองที่หลบ หลบแล้วทำ damage ด้วยนะครับซึ่งมันสู้ยากผมมองว่าสู้กับคีล่ายากแต่สู้กับอ้อยเนี่ยคือมันคือมันพอสู้ได้เลยตัวนี้เป็นตัวที่ trade trade เก่งนะครับเพราะว่าตัวมีดูดเลือดเนาะ แล้วมันก็พิ้วด้วย แบบจังหวะ trade เนี่ยเราเราไม่ต้องตีแบบใส่สุดก็ได้นะครับเรา trade แบบ skill สอง trade แล้ววิ่งวน skill สอง trade skill หนึ่งหลบอะไรเงี้ยคือมันสามารถทำแบบนั้นได้นะครับ ว่าตัวเราเนี่ยมันมี skill กระโดดแบบค่อนข้างหลาย skill นะครับผม แต่ถ้าเกิดไปตี trade ยืนกดกดปุ่มตีกดปุ่มตีอย่างเดียวเนี่ยอันเนี้ยมันอาจจะสู้ไม่ได้กับทุกตัวนะครับเราต้องใช้เชิงเล่นด้วยนะสำหรับเล่นฮีโร่ตัวนี้ แต่ถ้าถามผมว่าผมเล่นฮีโร่ตัวนี้ได้ ดียังก็ยังไม่ดีครับผมเพราะว่าผมไม่เคยเล่นใน เอช โอ เค เนาะตัวมันมาจาก เอช โอ เค ครับผมซึ่งผมก็ยังไม่ได้เคยเล่นนะครับก็เพิ่งมาฝึกใน อาร์ โอ วี เลยก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเข้ามือแล้วก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ทีมเรานี่บวกกันรัวๆเลยเนี่ยซึ่งผมก็พยายามทำทำ wave ให้ทีมเนาะ ไม่งั้นเนี่ยคือมันจะไม่มีคนทำ wave เอาต่อให้บทชนะคือมันก็ ถ้าเกิด creep มันไม่ดันเนี่ยคือมันก็จบเกมไม่ได้เนาะ แล้วก็ passive ของมันเนี่ย ถ้าเกิดมันติดสถานะเหยื่อเนี่ย มันจะเป็นฟันแดงๆขึ้นมานะ ถ้าติดสถานะเหยื่อเนี่ย คือตัวเราจะตีแรงขึ้นด้วยนะครับผม มันจะมี damage จริงเสริมเข้ามาด้วยนะ เลือดจะต่ำกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันถึงจะติดสถานะเหยื่อให้ เล่นกระดาบแดงโหดนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้ เพราะว่าดาบแดงเนี่ยก็ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงเหมือนกัน passive กับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งตีแรง จริงๆอ่ะ item ชิ้นที่ห้าเนี่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบมันเป็นเกมนำแบบเนี้ยผมเล่นดาบแดงได้นะ แบบเอามา combo กับ passive เลย แต่ว่าอยากจะเล่น build นี้ให้ดูครับว่า build นี้มันค่อนข้างเสถียรดีนะครับ มันเล่นได้ทั้งเกมนำแล้วก็เกมตามเลย damage มันก็พอด้วย เดี๋ยวผมไปลองเล่นบิวสายดาบอีกทีนึงนะ ก็ต้องแบบลองเล่นดูหลายๆเกม แบบเจอกับหลายๆตัวนะครับผม ให้มันพอรู้ว่าตัวนี้มันศักยภาพมันไหวประมาณไหน แต่ถ้าเกิดแบบถ้าผมให้ tier ตัวนี้ผมให้เป็น tier ประมาณ A นะ ยังไม่ได้ถึงขั้น S ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดแบบเล่นกับทีมที่เล่นเก่งๆ เรามีปาร์ตี้ไงผมให้เป็น A บวกเลย ว่าตัวมันก็อย่างที่ผมบอกนะ มันเป็นตัวที่เล่นกับทีมได้ดีมาก มันกระโดดเข้าไปล้วงแล้วมันก็ลากศัตรูออกมา แล้วทีมก็แค่ฆ่าเลยครับผม มันอารมณ์เหมือนมันมีฉีอยู่ในทีม แต่ว่ามันเป็นฉีในเวอร์ชันที่แบบไม่ได้ stun อะไรนานขนาดนั้นนะครับผมก็แค่แบบลากออกมาให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็แบบรับต่อประมาณนั้นนะ แล้วตัวนี้ที่เกมมันนำแล้วมันเก่งเพราะมันมีดูดเลือดไงทุกคน คือมันก็ไม่ต้องกลับบ้าน ถ้าสังเกตว่าเกมนี้ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ ก็อยู่ยาวๆเลยครับผม แต่ creep มาก็ทำ creep creep มันดันเข้าหน้าบ้านศัตรู ศัตรูมันก็ออกไปไหนไม่ได้นะ มันมันก็ต้องเคลียร์อยู่หน้าบ้าน ทีนี้คือพื้นที่ในการเล่นของเราคือมันก็จะเยอะมากๆ ผมต้องวิ่งไปทำบนนะ เพราะว่าออฟเนี่ยไม่ได้ไปทำ ไม่ <laughs> เป็นไร เราก็ไปทำ creep ให้ออฟก็ได้ ออฟก็ไปบวก ผมต้องไปทำบน ออฟเราไปบวกเราก็ไปตายนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติของชาว rank นะ ที่เราจะต้องเจอบ่อยๆอะไรแบบนี้ เนี่ยแหละ อันนี้คือความยากของตัว Billow ในช่วง late game นะ ถ้าเกิดแบบเพื่อนเล่นไม่ได้เนี้ยบ แล้วเข้าไปตายแบบนี้คือเราคือเราจะจบเกมไม่ได้ เราออกมาเลย สวนดิ แล้วฟัน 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 โชงเชง ถ้าเกิดไม่มีคนซ้อนนี่ผมผมฟันยาวนะ โอเค ฟันได้ ต้องระวังเทนนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเราฟันไปเนี่ย ตัวเราเนี่ยคือมันจะพุ่งไปข้างหลัง เราจะโดนเทนไถได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยชอบเทนเท่าไหร่ แต่มันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกนะผมว่า ตัวนี้ มันมันเพลินอ่ะมันแบบ มันชงเชงชงเชงไปมานะครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมผมว่าเล่นยากนะครับ จังหวะเข้าทำนี่ต้องอ่าน skill ดีๆเลยว่าแบบฝั่งตรงข้ามแบบใช้ skill อะไรไปบ้างนะครับจังหวะไถ ulti กลับมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้นี่แพ้ ซี ซี มากๆเลยไม่มีอ่า skill ที่มันแบบกัน ซี ซี ได้เลยนะครับเห็นปะถ้าเรามีแบบ passive อยู่เนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหลังแบบเนี้ยคือมันค่อนข้างเสี่ยง มาหาจังหวะเล่นอยู่ กลัวผมกลัวแวน stun นะแต่ก็ต้องเล่นทีเผลอเอานะ ตัวนี้ก่อนเลย น่าจะได้ป้อมนะครับโอเคฟันไปเลย ชุบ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  จบได้ปะผมว่าเราน่าจะจบได้นะเพราะว่า creep เขาอ่ะฟอร์เรน ยังไงยังไงฟอร์เรนยังไง จุบจุบเบกกาลดอนเข้าไปกระซวกไส้ครับผม จี จีครับจบเกม ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวฮีโร่ใหม่บิวโรนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่ ผมว่าก็เก่งเล่นได้นะครับแต่ถ้าถามว่าโกงไหมก็ไม่ได้โกงนะครับก็อยู่ในขั้นที่แบบเก่งเล่นได้อ่ะอ่าถ้าเกิดยิ่ง ยิ่งมีทีมเล่นด้วยก็จะดีมากๆโหเกมนี้ผมกดไปที่สี่เลย <laughs> มันก็ไม่แปลกแหละต้นเกมเนี่ยเราดูเข้า fight เยอะครับแต่พอการเกมถึง late game เนี่ยผมพยายามแบบทำ macro เกมนะครับผมให้ creep เนี่ยมาดัน ไปทั้งหมดสามทางพยายามเอา object ให้กับทีมเพราะอย่างที่ผมได้บอกไปฮีโร่ตัวนี้เราต้องระวังในเรื่องของ late game มากๆ late game ตัวมันค่อนข้างห่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเกมเรามาได้เปรียบแล้วเนี่ยเราต้องคุมเราต้องคุมเกมให้อยู่นะครับผมเกมนี้ผมก็พยายามแบบคุมทุกเลนเลยพยายามแบบไปดัน creep ทุกเลนเลนไหนมันแบบ creep มันตกผมก็พยายามไปดันเพื่อให้ creep เนี่ยมาดันเข้าหน้าบ้านเขาตลอดเขาจะได้แบบเล่นยากๆจะได้มากรุ๊ปเล่นกับเราได้ยากๆพอเขาแบบ มากรุ๊ปตรงนี้เราก็อาจจะตีป้อมได้เพราะว่าผมต้องการที่จะแบบได้บาแลกไวๆนะครับผมเพื่อเป็นการันตีว่า late game เนี่ยผมจะเล่นสบายนะครับผมว่าแนวทางการเล่นตัวของบิวโรเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เนาะ ต้นเกมน่ะคือพยายามทำให้ได้แล้ว late game เนี่ยพยายามแบบอย่าพลาด เพราะว่ามันอ่อนมากๆในช่วง late game นะครับอันนี้คือผมย้ำแทบจะบ่อยมากในคลิปนี้ว่า late game มันห่วยมากๆนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ